เขากำลังชั่งใจอยู่นะครับนะว่าความสัมพันธ์ของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงกันต่อ ดูเหมือนว่าเขาจะมีเรื่องทุกข์ใจมากๆเลย คลิปนี้มาเล่าพลังงานนะครับสำหรับคนที่เพิ่งแยกกันไปหรือห่างกันไปไปแอบไปมีความสัมพันธ์ของตัวเอง ต่างฝ่ายต่างไปใช้ชีวิตของตัวเองนะครับ ดูเหมือนว่าเขาเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเห็นไหมเห็นไพ่ของผู้ชายไหมมีความคิดขาวกับดำตอนนี้เขาลังเลมากๆครับ มีความสงสัย มีความ กังวลว่าเขาจะทำยังไงต่อนะครับ ตอนนี้เขาเจอเรื่องที่ ไม่ค่อยสบอารมณ์ไม่ถูกใจครับนะใจสลายนะเห็นไหมคือถูกทำร้ายจิตใจมานะครับนะไม่มีที่พักนะครับมีแต่เรื่องทุกข์นะครับนะจนตอนนี้ทำให้เขาเนี่ยคิดถึงความสัมพันธ์ครั้งเก่านะขึ้นไพ่การง้อนะครับมีการ กลับมาง้อขอคืนดีกับคุณแน่ๆเลยเนี่ยดูพลังงานแล้วเนี่ยนะ <coughs> ยังรักเหมือนก่อนยังรักเหมือนเก่า ความรู้สึกวันๆกลับมาแต่ไม่รู้ว่าคุณจะคิดยังไงนะครับถ้านี่เป็นพลังงานของคุณแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดใจกดแชร์นะครับพิมพ์รับคำทำนายเพื่อรับพลังงานนี้ให้เป็นของคุณนะครับ